สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ เรามาดูสาระสำคัญในเรื่องนี้นะคะจำนวนสองจำนวนเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันอาจมีค่าเท่ากัน หรือจำนวนหนึ่งมากกว่าอีกจำนวนหนึ่ง หรือจำนวนหนึ่งน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่ง สามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับ หรือว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า แสดงการเปรียบเทียบนะคะ จุดประสงค์นะคะ การเรียนรู้ในวันนี้นะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ ข้อแรกเลยเพื่อให้นักเรียนสังเกตวิธีการเปรียบเทียบนะคะจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าได้นะคะและนะคะเพื่อให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานและรู้จักการไตร่ตรองภาวนานะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูเมย์ก็ขอทบทวนนักเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ดินสอหนึ่งมัดนะคะหนึ่งมัดก็คือหนึ่งสิบใช่ไหมคะอ่าเราแยกออกมานะคะหนึ่งสิบกับอีกหนึ่ง สอง สองหน่วยนะคะ ในรูปของดินสอฝั่งซ้ายมือ และนักเรียนนะคะ มาดูดินสอฝั่งขวามือนะคะ จะมีหนึ่งสิบกับอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ นักเรียนลองบอกคุณครูเมย์สิคะว่า รูปซ้ายมือนะคะหนึ่งสิบกับสองหน่วยนะคะ จะมีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขหนึ่งกับเลขสองใช่ไหมคะ และฝั่งนี้ล่ะคะ มีเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งกับเลขห้า เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ นักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะ แล้วก็สังเกตดินสอนะคะ สองฝั่ง และบอกจำนวนคุณครูเมย์ได้นะคะว่าฝั่งหนึ่งคือจำนวน สิบสอง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือจำนวน สิบห้า เรามาดูสิคะ อ่า ลองสังเกตนะคะ เปรียบเทียบ สอง นะคะ กับ ห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูค่านะคะของหลัก หลักหน่วยฝั่งนี้นะคะ หลักหน่วยก็คือสองมีค่าเท่ากับสองและหลักสิบฝั่งนี้คือหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งสิบ ฝั่งนี้นะคะ หลักหน่วยของเราก็คือห้านะคะ มีค่าเท่ากับห้าหลักสิบของเราก็คือหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งสิบนะคะอ่า เรามาดูนะคะว่าสองกับห้าเท่ากันไหมเอ่ย นักเรียนสังเกตสิคะว่าสองกับห้าเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะบอกได้ว่าสิบสองไม่เท่ากับสิบห้า อ่าคำว่าไม่เท่ากับนะคะ เราสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้เป็นดังต่อไปนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ และนักเรียนมาดูนะคะสองกับห้า นอกจากจะไม่เท่ากับแล้วสองยังเป็นยังไงกว่าห้าคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย อ่า เห็นไหมคะสองมันน้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะบอกได้ว่าสิบสองน้อยกว่าสิบห้าหรือบอกอีกได้อีกแบบหนึ่งว่าสิบห้าตัวนี้นะคะ มีค่ามากกว่าสิบสองนั่นเอง อ่า นักเรียนมาดูนะคะสิบสองน้อยกว่าสิบห้าน้อยกว่านะคะ เราจะเขียนสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนไป เครื่องหมายน้อยกว่าจะอ้าปากฝั่งที่กว้างนะคะ เห็นไหมคะ อ้าปากฝั่งที่กว้าง ไปหาจำนวนที่มากนะคะ ก็คือสิบห้า อ่า นะคะ และมาดูฝั่งนี้นะคะ สิบห้า มากกว่าสิบสองสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเขียนได้ดังต่อไปนี้ เราจะอ้าปากนะคะ ที่กว้างๆแบบนี้ไปหาจำนวนที่มากก็คือสิบห้าแบบนี้นะคะ เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายแบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไป เรามาดูดินสอนะคะ ดินสอกับลูกแก้ว ดินสอมีหนึ่งสิบนะคะ กับอีกหนึ่งสอง สองหน่วย และลูกแก้วในโหลก็คือมีหนึ่งสิบกับอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหน่วย ก็คือมีลูกแก้วห้าลูกนั่นเองนะคะ ดินสอสิบสองแท่ง ลูกแก้วสิบห้าลูก นะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ อ่ะ มาดู มาลองสังเกตกันก่อนนะคะ หนึ่งสิบกับสองหน่วย เช่นเดียวกัน หนึ่งสิบกับห้าหน่วย จำนวนดินสอเป็นยังไงกว่าจำนวนลูกแก้วเอ่ย สองกับห้าเป็นยังไงคะ แน่นอนนะคะ สองต้องน้อยกว่าห้าแน่นอนนะคะ ดังนั้นเราจะบอกได้ว่าจำนวนดินสอของเราน้อยกว่าจำนวนลูกแก้วนะคะ เราจะเขียนได้ว่า สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า แบบนี้นะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าเราจะอ้าปากไปหาฝั่งที่มากนะคะ ไปหาจำนวนที่มากก็คือ สิบห้า นั่นเอง และจำนวนลูกแก้วนะคะ แน่นอนลูกแก้วมี สิบห้า ต้องมีค่ามากกว่าจำนวนดินสอนะคะ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้า มากกว่า สิบสอง แบบนี้ อ้าปากไปหาฝั่งที่มากก็คือ สิบห้า นะคะ อ่า เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่า เครื่องหมายน้อยกว่า เราจะอ้าปากไปหาจำนวนที่มากจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่า ฝั่งนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะคะ น้อยกว่าจะอ้าปากไปทางขวา อ่ะ น้อยกว่าอ้าปากไปทางขวา มากกว่าอ้าปากไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ อ่า มาช่วยคุณครูเมย์คิดหน่อยค่ะว่าตัวเลขที่คุณครูเมย์ให้นะคะ เมื่อกี้เราเปรียบเทียบโดยดูค่าของเลขโดดใช่ไหมคะ อ่า คุณครูคุณครูเมย์พานักเรียนเปรียบเทียบโดยดูค่าของเลขโดด ทีนี้นักเรียนบอกคุณครูเมย์ได้ไหมเอ่ย เราจะเปรียบเทียบโดยอะไรคะ สิบบวกห้า รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย อ่ะ แน่นอน สิบสอง นี่คือจำนวนนับใช่ไหมคะ แต่ สิบบวกห้า แบบนี้คือรูปอะไรคะ เราเรียนไปแล้ว รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ เขาเรียกว่ารูปกระจายนะคะ รูปกระจาย อ่า ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ จำนวนโดยมีทั้งจำนวนนับและรูปกระจายนะคะ อ่า คุณครูเมย์เขียนใหม่ก่อนนะคะ อ่า นักเรียนลองวิเคราะห์กันดูสิคะ ลองสังเกตดูสิคะ รูปกระจายของเรา ดูรูปแรกก่อนนะคะ ดูรูปแรกก่อนเลย สิบสอง จำนวนนับนะคะ หลักหน่วยคืออะไรเอ่ย หลักหน่วยคือ สอง ใช่ไหมคะ หลักหน่วยคือสอง มีค่าเท่ากับ สอง และหลักสิบคือ หนึ่ง อ่า หลักสิบคือหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ เก่งมากเลยนะคะ หลักสิบ คือหนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบ ทีนี้นะคะ นักเรียนรู้แล้วนะคะ ตรงนี้คุณครูเมย์เขียนเป็นรูปกระจาย อ่า เป็นรูปกระจาย แต่ตรงนี้คือจำนวนนับ และฝั่งนี้คุณครูเมย์ก็ อ่า แสดงเป็นรูปกระจาย นักเรียนสามารถที่จะบอกคุณครูเมย์ได้ไหมคะ รูปนี้เขียนเป็นจำนวนนับได้คือ สิบ เท่าไหร่คะ สิบห้า ถูกต้องนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หลักของเราหลักหน่วยตรงนี้คือสอง หลักหน่วยของเราตรงนี้คือ คืออะไรคะ คือห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนบอกคุณครูเมย์ได้ไหมคะ สิบสองกับ อ่า สิบสองกับสิบห้า สิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ อ่า แน่นอนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แล้ว สิบสอง เนี่ย ตัวสองมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวห้าคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ สิบสอง นะคะ น้อยกว่าฮะ น้อยกว่า สิบห้า นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้นะคะ อ้าปากไปทางที่มาก อ่า นอกจากจะไม่เท่ากับแล้วใช่ไหมคะ นอกจากจะ สิบสอง เนี่ยไม่เท่ากับ สิบห้า แล้ว สิบสอง ยังน้อยกว่า สิบห้า นะคะ เพราะว่า สอง ของเรานะคะ อ่า ค่าประจำหลักของหลักหน่วยน้อยกว่าค่าประจำหลักของ หลักหน่วยของ สิบห้า นะคะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้เส้นนะคะ สมมุติว่า นายกอไก่ นายกอไก่วิ่งได้ สิบแปด เมตร นายขอไข่วิ่งได้ สิบเอ็ด เมตร อ่า อันนี้ขอไข่ ขอไข่วิ่งไปถึงเลข สิบแปด อ่ะ กอไก่วิ่งไปถึงเลข สิบแปด เลย แต่ขอไข่วิ่งได้แค่ สิบเอ็ด นักเรียนดูนะคะ สิบแปด กับ สิบเอ็ด นักเรียนคิดว่าเป็นยังไงคะ สิบแปด ของเราเป็นยังไงคะ อ่ะ อันแรกเลย สิบแปด กับ สิบเอ็ด เท่ากันไหมคะ ถ้าเท่ากันมันต้องอยู่ตรงเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันเท่ากันไหม ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ไม่เท่ากัน สิบแปด ไม่เท่ากับ สิบเอ็ด เนาะ แล้วนักเรียนดูนะคะ สิบแปด ดูกอไก่เลย กอไก่มาก่อนขอไข่เลยใช่ไหมคะ สิบแปด เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย อ่า มากกว่านะคะ มากกว่า สิบเอ็ด นะคะ อ่า มากกว่าเราก็จะหันปากไปทางตัวเลขที่มากนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบโดยการใช้เส้นเห็นไหมคะ สิบแปด ไปก่อนเลยค่ามากกว่า สิบเอ็ด เลยนะคะ ค่าฝั่งซ้ายจะมีค่าที่น้อยนะคะ ค่าฝั่งขวาจะมีค่าที่มากนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่า สิบแปด มากกว่า สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ อีกเส้นหนึ่ง สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ตรงนี้นะคะ นายกอไก่วิ่งได้แค่ สิบสี่ แต่นายขอไข่ นะคะ วิ่งได้ ยี่สิบ เลยนะ นักเรียนดูนะคะ เปรียบเทียบดู สิบสี่ กับ ยี่สิบ เท่ากันไหมเอ่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะดู ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเท่ากันต้องอยู่ตรงที่เดียวกัน แต่อันนี้นะคะ กอไก่วิ่งได้ สิบสี่ ขอไข่วิ่งได้ ยี่สิบ แสดงว่าไม่เท่ากัน แล้วทีนี้นักเรียนดูนะคะ สิบสี่ โจทย์บอกว่า สิบสี่ กับ ยี่สิบ สิบสี่ เป็นยังไงกว่า ยี่สิบ คะ ครูเมย์นะคะ อ่า ศูนย์ ฝั่งนี้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยจะน้อย แล้วก็ไล่มาฝั่งขวามือจะมากนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า สิบสี่ เป็นยังไงคะ อ่า น้อยกว่า ยี่สิบ นะคะ สัญลักษณ์ก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิบสี่ ก็น้อยกว่า ยี่สิบ นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ ใบแบบฝึกของเรา เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ คุณครูเมย์มีใบแบบฝึกมาให้นักเรียนลองฝึกกันก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ดูสิคะว่านักเรียนจะสามารถตอบคุณครูเมย์ได้ไหม คำสั่งมีอยู่ว่าเติมเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าแค่นั้นนะคะ ข้อแรกเลย มีแก้วน้ำอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ มีแก้วน้ำอยู่ สิบ กับเท่าไหร่เอ่ย สิบ กับเท่าไหร่คะ สิบ กับสอง ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สิบ กับสอง อ่า คุณครูเมย์กระจายได้แบบนี้ สิบ บวกสอง เท่ากับ สิบสอง ในตู้ล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กับอะไรเอ่ย สิบ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ กับห้า คุณครูเมย์กระจายได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเปรียบเทียบโดยการกระจายนี้ไปทดเลขไว้ข้างนอกนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบสิคะ ว่า สิบ บวกสอง ก็คือ สิบสอง และ สิบ บวกห้า ก็คือ สิบห้า สิบสอง กับ สิบห้า เป็นยังไงกันเอ่ย หลักหน่วยคือ สอง นะคะ ค่าหลักหน่วยตรงนี้ สอง มีค่าเท่ากับ สอง ห้า อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ ห้า สิบ เท่ากัน เราไม่นำมาเปรียบเทียบนะคะ เพราะว่าหลักสิบก็คือ หนึ่ง สิบ มันเท่ากันใช่ไหมคะ และสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือหลักหน่วย เราก็จะเปรียบเทียบค่าของหลักหน่วยว่า สอง กับ ห้า สอง มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้า คะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ สอง นะคะ น้อยกว่า ห้า แสดงว่า สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า เราก็จะอ้าปากนะคะ อ่า เครื่องหมายไปทางจำนวนที่มากก็คือไปทาง สิบห้า นั่นเอง เครื่องหมายน้อยกว่าก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อสอง กุญแจนะคะ แม่กุญแจกับลูกกุญแจ แม่กุญแจมีอยู่ สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูเมย์ก็กระจายเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สิบ กับ สี่ หน่วย อันนี้ล่ะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มี หนึ่ง สิบ กับอีกกี่หน่วยเอ่ย กี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สามหน่วยนะคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะ มาดูหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยฝั่งนี้ซ้ายมือคือสี่ หลักหน่วยขวามือคือสาม เท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่ากัน และนะคะ หลักสิบ ตรงนี้คือหนึ่งสิบ อันนี้ก็คือหนึ่งสิบ เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากัน แสดงว่าถ้าหนึ่งสิบกับหนึ่งสิบ หลักสิบเท่ากัน เราจะไม่นำมาเปรียบเทียบ เราจะเปรียบเทียบคือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยฝั่งซ้ายมือแม่กุญแจฝั่งขวามือคือลูกกุญแจนะคะ แม่กุญแจมีสี่ ลูกกุญแจมีสามในหลักหน่วย นักเรียนคิดว่าสี่กับสามมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ สี่มากกว่าหรือน้อยกว่าสามคะนักเรียน ดูสิคะ อันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า อ่า เก่งมากเลยนะคะ สี่มากกว่าสาม ดังนั้นเราก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ แปลว่า สิบสี่ มากกว่า สิบสาม นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกแล้ว เราลองมาเข้าสู่แบบฝึกหัดของเราดีกว่านะคะ ในวันนี้คุณครูเมย์จะพานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบแปด นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปที่หน้า หกสิบแปด นะคะ เราจะทำในข้อแรกกันนะคะ หกสิบแปด ในข้อแรก คำสั่งมีอยู่ว่าเขียนคำว่านักเรียนจะได้เขียนนะคะ ได้เขียนแล้วก็ได้เขียนเครื่องหมาย เขียนข้อความแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ เขียนคำว่ามากกว่า หรือน้อยกว่า และเขียนสัญลักษณ์มากกว่า หรือน้อยกว่า แสดงการเปรียบเทียบจำนวนในช่องว่าง อ่า ถ้านักเรียนนะคะยังไม่เข้าใจในการเปรียบเทียบดูจำนวนนับ นักเรียนอาจจะเอาไปกระจายใช่ไหมคะ ทำในรูปกระจายในกระดาษทด แต่ในวันนี้คุณครูเมย์จะพานักเรียนมาดูจำนวนนับและดูค่าของหลักนะคะ ข้อหนึ่งเลยนักเรียนมาดูจำนวน สิบสี่ ค่าของหลักนะคะ หลัก อ่ะ หลักหน่วยเท่ากันไหมคะ สี่กับหกเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน หลักสิบ หนึ่งกับหนึ่งเท่ากันไหมคะ เท่ากัน แสดงว่าเราเอาหลักสิบมาเปรียบเทียบไหมคะนักเรียน อ่า เราไม่เอาหลักที่เท่ากันมาเปรียบเทียบ เราจะดูหลักที่มันไม่เท่ากันนะคะ ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ ซ้ายมือคือสี่ ขวามือคือหก นักเรียนคิดว่าสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าหกคะนักเรียน อ่า ลองตอบสิคะ ลองตอบให้คุณแม่คุณพ่อฟังสิคะว่าสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าหกเอ่ย อ่า ใครจะตอบได้ อ่า เก่งมากเลยนะคะ สี่น้อยกว่าหกนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนว่าสี่น้อยกว่าหกแบบนี้นะคะ ลงไปในหนังสือของเรา เขียนให้สวยๆนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ลองตอบคุณครูเมย์สิคะว่า เครื่องหมาย น้อยกว่าเราจะเขียนแบบไหนเอ่ย เครื่องหมายน้อยกว่าเราจะหันปากเครื่องหมายไปทางจำนวนที่มากนะคะ ก็คือเลขหกหันไปแบบนี้นะคะ ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แบบนี้นะคะ มุมแหลมๆก็จะไปหาทางน้อยนะคะ มุมกว้างๆก็จะไปหาจำนวนที่มาก อ่า ทันไหมเอ่ย ถ้าทันเรามาดูข้อที่สอง นักเรียนมาดูนะคะ หลักหน่วยคือเจ็ดนะคะ ซ้ายมือ ขวามือคือสาม หลักสิบ หนึ่งกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะนำ หลักอะไรมาเปรียบเทียบกันคะนักเรียน เก่งมากเลย เราจะนำหลักหน่วยมาเปรียบเทียบกัน ดังนั้นนักเรียนบอกคุณครูเมย์ได้ไหมคะว่าเจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าสามเอ่ย เจ็ดเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย อ่า เจ็ดมากกว่านะคะ เขียนตามคุณครูเมย์เลยนะคะ อ่า ต่อไปเครื่องหมายมากกว่า เราจะหันปากไปทางจำนวนที่ ที่เป็นยังไงคะ ที่มากนะคะ เก่งมากเลย นักเรียนเริ่มจะตอบได้กันแล้วเนาะ อ่า ครูเมย์ก็หันปากกว้างๆเนี่ย เข้าไปงับจำนวนที่มากเลยนะคะ เข้าไปหาจำนวนที่มาก ใครๆก็อยากกินขนมที่เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะอ้าปากไปหา อ่า ขนมที่มันเยอะๆเนาะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นจำนวนนับ ฝั่งขวามือจะเป็นรูปกระจาย ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ หลักหน่วยคือห้าใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือหลักหน่วยคือสอง ตัวนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือหลักสิบคือหนึ่ง ฝั่งขวามือหลักสิบก็คือหนึ่งสิบนะคะ ถ้าคุณครูเมย์จะลองเขียนนะคะ ข้างนอกอันนี้ก็จะเป็นสิบ บวกกับอะไรเอ่ย สิบ บวกกับอะไรคะ อ่า สิบ บวกกับห้านะคะ สิบ บวกกับห้า เพราะฉะนั้น สิบ บวกกับห้า กับ สิบ บวกกับสอง เลขห้ากับเลขสอง มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ เราจะนำหลักหน่วยนะคะ มาเปรียบเทียบกัน นักเรียนบอกคุณครูเมย์นะคะว่า ห้า มากกว่าหรือน้อยกว่าสองเอ่ย เก่งมากเลย ห้า มากกว่าสองแน่นอนนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เครื่องหมายนะคะ มากกว่า เครื่องหมายมากกว่าต้องอ้าปากไปทางไหนคะ เครื่องหมายมากกว่าต้องอ้าปากไปทางไหนคะนักเรียน อ่า ต้องอ้าปากไปทางที่มากนะคะ อ่า คุณครูเมย์หาปากกาก่อน แบบนี้นะคะ อ้าปากไปหาจำนวนที่มากเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรูปกระจาย ฝั่งขวามือจะเป็นจำนวนนับนะคะ เรามาดูนะคะ ฝั่งซ้ายมือหลักหน่วยคือหนึ่ง ฝั่งขวามือหลักหน่วยคือเก้า ฝั่งซ้ายมือคือหนึ่งสิบ ฝั่งขวามือก็คือหนึ่งสิบนะคะ ดังนั้นเราจะเอาหลักหน่วยมาเปรียบเทียบกันนะคะ นักเรียนตอบคุณครูเมย์หน่อยค่ะว่าหนึ่งมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ หนึ่งน้อยกว่านะคะ หนึ่งน้อยกว่าเก้า นักเรียนก็เขียนลงไปเลยว่าหนึ่งน้อยกว่าเก้า ทีนี้เครื่องหมายน้อยกว่าต้องอ้าปากไปหาจำนวนที่มากนะคะ แบบนี้นะคะ อ้าปากไปหาจำนวนที่มากๆเลย คืออ้าไปหาเก้าเลยนะคะ อ่า ทันไหมเอ่ย เรามาช่วยกันสรุปนะคะ เมื่อเราทำแบบฝึกเสร็จแล้ว มาลองสรุปกันสิคะว่าสิ่งที่เราได้เรียนไปในชั่วโมงนี้นะคะ คืออะไรนะคะ วันนี้เราเปรียบเทียบนะคะ การจะเปรียบเทียบได้เราต้องมีจำนวนกี่จำนวนเอ่ย มีกี่จำนวนคะ สองจำนวนนะคะ ต้องมีจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะ อาจจะมีค่าเท่ากันก็ได้นะคะ หรือมากกว่าก็ได้นะคะ หรือจำนวนหนึ่งน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่งก็ได้นะคะ อย่างเช่น อ่า ครูเมย์ยกตัวอย่าง สิบสอง นะคะ สิบสอง กับ สิบห้า คุณครูเมย์ยกตัวอย่าง สิบสอง กับ สิบห้า แบบนี้นะคะ ต้องมีจำนวน สอง จำนวน อันนี้คือ หนึ่ง จำนวน อันนี้คือ หนึ่ง จำนวน เป็น สอง จำนวน นำมาเปรียบเทียบกัน โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า นักเรียนลองเปรียบเทียบสิคะ สิบสอง กับ สิบห้า เท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่ากันนะคะ นอกจากจะไม่เท่ากันแล้ว สิบสอง กับ สิบห้า ยังเป็นยังไงกันคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ สิบสอง กับ สิบห้า ยังเป็นยังไงกันอีกเอ่ย น้อยกว่านะคะ สิบสอง ยังน้อยกว่า สิบห้า นะคะ อ่า คุณครูเมย์เขียนใหม่เป็น สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า นะคะ แสดงการเปรียบเทียบนะคะ เราใช้เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบหรือใช้ข้อความแสดงการเปรียบเทียบเขียนบอกว่าจำนวนนี้เท่ากันไม่เท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ สำหรับชั่วโมงคลายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ